ชมาตาพระชายาของพระพญาลิไทยสิ้นพระชน ท่านบวชอีกครั้งหนึ่ง บวชให้พระราชมาตาที่เรียกว่าพระนางพญาพระนางพญาที่เราไปอะแต่เมื่อวานนี้เราไม่ได้ไปซะที่สัชนาลัยพิษณุโลกเราไม่ได้ไป
ทัวร์ก็จะเข้าข้างในเราแอบไป
เอาเอาไปเอาเรามาทางนี้เรามาทางนี้ ทางนี้ทางนี้เออทางนี้ อ่า แล้วเสร็จแล้ว <coughs> เมื่อพระราชมารตา ถวายเพลิงเรียบร้อยท่านก็สึกออกมาอีกครั้งหนึ่งสรุปสรุปว่าบวชสองครั้งแล้วใช่ไหม สุดท้ายครั้งที่สามท่านตั้งใจจะบวชเลย เพราะศรัทธามาก ก็เลยยกบ้านของตัวเองทั้งหมดเนี่ยเนี่ยเป็นบ้านของท่านหมดเลยนะ สร้างเป็นวัดขึ้นมา แสดงว่าท่านร่ำรวยด้วยใช่ไหม สร้างเป็นวัดขึ้นมาเลย เหมือนกับกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพ ยกบะยกจวนของท่าน ยก วังของท่านสร้างเป็นวัด วัดนั้นชื่อวัดบวรนิเวศวิหาร อ่าทำเหมือนกัน ท่านทำตามพระนมสายดำองค์นี้ ฉะนั้นเนี่ยเป็นนักเสียสละ คนสำคัญของสุโขทัย ตอนนี้ปรากฏว่า บวชครั้งที่สามก็ถูกมารผจญอีกปรากฏว่าเมื่อพญาลิไทยพระราชมาตาสิ้นพระชนม์ไปแล้ว พระมหาธรรมราชาที่ที่สอง สายลือไทยลูกของ พญาลิไทย เกิดมีศึกมีการแย่งชิงสมบัติกัน ก็บอกให้พนมสายดำเนี่ยศึกออกมาเพื่อ ห้าม ท่านก็เลยศึกอีกครั้งหนึ่ง สรุปแล้วบวชสามครั้ง แต่ว่าไม่ปรากฏว่าท่านบวชอีกไม่ปรากฏเลยก็หายไปบ้านช่องก็สร้างวัดไปหมดแล้วแต่ท่านหายไปไหนก็ไม่แน่ใจนะครับท่านจึงเป็นบุคคลสำคัญของสุโขทัยที่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์นี่ซาบซึ้งในคุณของท่านมากนะก็เลยอธิษฐานจิตไว้ว่าถ้ามีบุญญาธิการเออถ้าไม่ใช่มีบุญแล้วไซเนี่ย จะสร้างทั้งสององค์เนี่ยให้เป็นสมบัติของสุโขทัย แต่ว่าเขาไม่ให้ไว้ที่โบราณสถานแล้วแต่แห่งใดแห่งหนึ่งถ้าทำได้นะในอนาคต ก็เชื่อว่า เพื่อให้ประเทศคนไทยเราเนี่ยได้ระลึกถึงคนที่มีคุณต่อเมืองไทย นะว่ามีคนคนหนึ่งไม่ได้เป็นเจ้านาย แต่ว่าสามารถสละบ้านของตัวเองทั้งหลังเนี่ยสร้างเป็นวัด และวัดของท่านก็คือวัดช้างล้อมสุโขทัยที่สมบูรณ์แบบ นะ โดยท่านได้อุปัชฌาย์ของท่านที่มาจากลังกา นะจึงเป็น รุวันเวริหรือว่า สุวรรณมาลิก หลังที่สองของสุโขทัย หลังที่หนึ่งก็คือเมื่อวานนี้เราไป นะหลังที่สองก็คือนี้นะครับสุวรรณเวริที่สมบูรณ์แล้วก็ในจารึกบอกว่า เมื่อท่านสร้างวัดนี้แล้วท่านปลูกพระศรีมหาโพธิ์ นะอาจจะเป็นต้นโน้นอาจจะเป็นต้นลูกต้นหลานท่านเพราะว่านี่หกร้อยกว่าปีแล้วนะครับอาจจะเป็นต้นลูกต้นหลานท่านแล้วท่านสร้างอะไรรู้ไหมสร้างพระบท รูปพระเวสสันดรชาดก เออแล้วก็สร้างพระแกะสลักด้วยหิน ถวายพระราชมาตาหมายถึงว่าชายาของพญาลิไทย ทำก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองถวายเจ้านายนี่คือความจงรักภักดีของบุคคลในประวัติศาสตร์ที่มีตัวตนจริงคือพระนมสายดำแม่นมเทศนั้นอาจารย์ก็เลยทำเป็นโมเดลขึ้น เป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้นะเนี่ยเป็นรูปร่างเป็นอย่างนี้ แต่ต่อไปอาจจะมานั่งอยู่แต่ตั้งใจถ้าท่านนั่งก็คงจะให้ไปนั่งอยู่วัดไทยจุมพล ที่สุโขทัย เพราะว่าเป็นวัดที่คนมากราบไหว้สักการะเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่มีความดีจริงปรากฏหลักฐานจริงในทางประวัติศาสตร์คือวัดแห่งนี้แล้วความสมบูรณ์ก็ปรากฏขึ้นทุกประการเอาเดี๋ยวเราไหว้เราไปไหว้ตรงจุดตรงนั้นครับ อ่าไปจุดตรงนั้นไปไหว้จุดตรงนั้น เราแห่ท่านไปเอานำหน้าไป นะโมเมสัพพเทวานังสัพพครหะจะเทวานสุริยันจะปมุญจะทะสะสิภุมโมจะเทวานังพุโทราพังภวิสติชีโวสุกโลจะมหาราพังโสโลลาหูเกตุจะมหาราพัง สัพพพยังวินาศสันติสัพพทุกขังวินาศสันติสัพพโรคังวินาศสันติรัคนาอหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปารยันตุสัพพทาเอเตนะมังครเตเชนะสัพพโสธีพระวันตุเตหันหน้ามาเออ ครับ เชื่อว่าเจดีย์หลังนี้น่าจะเป็นที่บรรจุอัฐิของท่าน พนมสายดำ นะครับเป็นที่อัฐิอันนี้เขาเอามาให้อาหารแมว อาหารแมวเอาเรากล่าวคำบูชามาตรงนี้ก็ได้ กล่าวคำบูชาเพื่อใครอยากนั่ง เออใครอยากนั่งได้นั่งกล่าวคำบูชาพระเจดีย์บรรจุพระสารีริกธาตุที่พนมสายดำอัญเชิญพระสารีริกธาตุโดยพระอุปัชฌาย์ของท่านที่มาจากลังกา นะ มาเป็นตัวอย่างสร้างคนคนธรรมดาสามัญในยกบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสร้างเป็นวัดเนี่ยไม่ใช่ของง่ายนะไม่ใช่ของง่ายแล้วท่านทำอุโบสถแบบลังกาโน่นอุโบสถอยู่หน้าวัดโน้นนั่นเห็นไหมเวลาจะบวชพระก็ไปสร้างไปบวชที่นั่นแล้วเวลาจะมาบำเพ็ญกรรมฐานก็มาบำเพ็ญที่นี่นะพระศรีมหาโพธิ์นี่อาจจะเป็นลูกหลานเมื่อหกร้อยปีที่ผ่านมาหรือว่าอาจจะยุบมาคือท่านปลูกขึ้นมานะ พี่หนุ่ย พี่หนุ่ยครับเนี่ยเห็นไหมพนมสายดำก็ยังปลูกต้นโพงั้นเมื่อต้นโพพี่หนุ่ยเนี่ยเป็นคุณค่าสำหรับวงตระกูลมากนะเอออยู่ตรงนั้นนะอ้าวกล่าวคำบูชาครับ เห็นพนมสายดำด้วย ที่ทำอย่างนี้อยากให้ท่านทั้งหลายได้มองเห็นเป็นรูปธรรม นะไม่มีอะไรหรอกครับ บางทีเราพูดลอยๆก็ไม่มีรูปเห็นใช่ไหมก็เลยอาจารย์ก็เลยทำเป็นสังคโลกขึ้นมาเลย นั่นนะ กล่าวคำบูชาพระสารีริกธาตุที่พนมสายดำอัญเชิญมาจากเมืองลังกา เออเมืองลังกา หันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมการังกโรมเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
พระบรมสารีริกธาตุง
พระบรมสารีริกธาตุง
ไมหัง
ไมหัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ใต้ร่มพระศรีมหาโพ
ใต้ร่มพระศรีมหาโพธิ์
ธิ์ ที่พ่อนมสายดำแม่นมเทศ
ที่พ่อนมสายดำแม่นมเทพ
ได้ได้ทรงได้ปลูกไว้
ได้ปลูกไว้
ในอาวาสของท่าน
ในอาวาสของท่าน
ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ที่ปรากฏแล้ว
ที่ปรากฏแล้ว
เบื้องหน้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เบื้องหน้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชื่อว่าเจดีย์ช้างล้อม
ชื่อว่าเจดีย์ช้างล้อม
หลังที่สอง
หลังที่สอง
แห่งอาณาจักรสุโขทัย
แห่งอาณาจักรสุโขทัย
ขอบารมีธรรม
ขอบารมีธรรม
แห่งการบูชา
แห่งการบูชา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่เลื่อมใสศรัทธา
ที่เลื่อมใสศรัทธา
คุณพระศรีรัตนตรัย
คุณพระศรีรัตนตรัย
ขอการบูชานั้น
ขอการบูชานั้น
จงสำเร็จผลทุกประการ
จงสำเร็จผลทุกประการ
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
สู่การปฏิบัติบูชา
สู่การปฏิบัติบูชา
ซึ่งเป็นการบูชาอันสูงสุด
ซึ่งเป็นการบูชาอันสูงสุด
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ขอบารมีธรรม
ขอบารมีธรรม
แห่งพุทธานุภาพ
แห่งพุทธานุภาพ
ธรรมานุภาพ
ธรรมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
จงโปรดประทานพร
จงโปรดประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
พรานามัย
อนามัย
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารมี
แห่งพระบรมสารีริกธาตุ
แห่งพระบรมสารีริกธาตุ
จงคุ้มครอง
จงคุ้มครอง
ประเทศชาติของเรา
ประเทศชาติของเรา
พระพุทธศาสนาของเรา
พุทธศาสนาของเรา
สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา
สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรา
ให้สงบร่มเย็น
ให้สงบร่มเย็น
ในบวรพระพุทธศาสนา
ในบวรพุทธศาสนา
ให้สงครามระหว่างประเทศ
ให้สงครามระหว่างประเทศ
จงสงบร่มเย็น
จงสงบร่มเย็น
เกิดไมตรีต่อกัน
ตรีต่อกัน
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจ
อย่าได้ทุกกายทุกใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ทั้งสิ้นเถิ
ทั้งสิ้นเถิ
ด
ด
เอาตั้งจิตเป็นกัลยาณจิตด้วยความสงบ